ฮัลโหลค่ะแม่ว่าไงคะ ต้องใช้เงินเหรอคะ หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าเงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอะ เอางี้นะแม่ ไว้เงินเดือนหนูออกเมื่อไหร่อะหนูจะรีบโอนไปให้แม่นะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะแม่
คุณแอนครับคุณแอนดูนี่สิครับนางบิวเนี่ยขโมยเงินคุณแอนไปจริงๆด้วยอ่ะ
บิว นี่เธอขโมยเงินฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณแอนคือฉันไม่รู้เลยค่ะว่าเงินมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะค่ะ
ปากแข็งซะด้วยครับหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกอะ
บิวเสียแรงนะที่ฉันไว้ใจเธอ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ
ไม่นะคะคุณแอน
เฮ้ยมือถือฉันเอามานะเอามานะ นั่นเด็กบ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
ที่หนูเอาโทรศัพท์พี่มาเพราะหนูอยากคุยกับพี่ค่ะ
อยากคุยกับฉัน ทำไมอ่ะ
พี่อย่าหลงเชื่อผู้ชายคนนั้นนะคะ คนที่ขโมยเงินของพี่คือผู้ชายคนนั้นค่ะ
อะไรนะ
เขาต้องการจะใส่ร้ายผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ฮัลโหล อ๋อใช่ เงินอยู่ที่ฉันนี่แหละ อือฮึ ได้จ้า อืม โอเค ได้จ้า อืม เดี๋ยวฉันเอาเงินไปเข้าธนาคารให้นะ แต่ว่าขอทำงานก่อนแป๊บนึง บาย
นางบิวแกเสร็จฉันแน่
แต่ว่าที่หนูเล่ามาเนี่ยมันไม่มีหลักฐานอะ หนูจะให้ฉันเชื่อหนูได้ยังไงจ๊ะ
แล้วพี่ยอมรับไหมล่ะคะ ว่าพี่ทิ้งกระเป๋าเงินไว้ในรถ
เออ คือ
ก่อนที่พี่จะจับพี่สาวคนนั้น พี่ลองหาหลักฐานเพิ่มดูดีกว่าไหมคะ อย่าปล่อยให้คนดีๆต้องโดนใส่ร้ายค่ะ
จ้ะ ฉันโทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว และเขาเนี่ยก็กำลังจะมาเก็บหลักฐานที่นี่
อ๋อทำไมต้องเก็บหลักฐานด้วยครับ หลักฐานก็เห็นอยู่ชัดๆแต่ว่านางบิวเป็นคนขโมยไปอ่ะ
นายเบ กระเป๋าเงินของฉันเนี่ยมันไม่มีขานะ มันจะเดินมาที่นี่เองได้ยังไง ฮะนอกจากจะมีคนเนี่ยหยิบมันไป และลายนิ้วมือของคนนั้นเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่กระเป๋าไง เบแกวิ่งหนีทำไม
คุณแอนครับอย่าเรียกตำรวจมาจับผมเลยนะครับคุณแอน
เบ นี่แกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแกเป็นคนใส่ร้ายฉันอะ
แกทำแบบนี้ทำไมฮะพูดมาให้หมดเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะจับแกเนี่ยส่งให้ตำรวจ
ไม่นะครับคุณแอนไม่เอานะครับ ก็ร้องนะครับ นี่บอกเลยกูเกิดแล้วงานนี้เอาบวกดีวะเอาดีเอาดี ป้อมแหกป้อมแหก
นี่เบแขกเต็มร้านเลยอ่ะคนอื่นมาทำงานกันงกๆแกนั่งเล่นเกมแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแกรีบกลับเข้าไปทำงานเลยนะไม่งั้นวันนี้แกไม่ต้องได้ค่าแรง
โอ้แม่งเอ้ยคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วจะอวดเบ่งกับใครก็ได้เหรอฮะคอยดูนะ จะเล่นงานแกคืน กำลังมันเลย เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ย นี่มันเนื้อเกรดพรีเมียมนี่หว่า อุ๊ยอยากกินมานานแล้ว เฮ้ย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  นี่มันไส้กรอกเยอรมันนี่หว่า โอ้ย
เบ ทำแบบนี้อีกแล้วนะ ถ้ายังไม่เลิกทำฉันจะฟ้องคุณแอนเอาของเก็บเข้าที่เดิมอย่างนี้เลย
จ้องจับผิดแต่ฉันคนเดียวอ่ะ คอยดูนะได้เห็นดีกันแน่
แกก็เลยคิดแก้แค้นบิว วางแผนใส่ร้ายบิวอย่างนั้นเหรอฮะ ทั้งที่สิ่งที่บิวเขาทำเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง แกรู้ไหมถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่มาบอกฉันเนี่ย บิวอาจจะโดนดำเนินคดีไปแล้วก็ได้อาจจะหมดอนาคตไปแล้วก็ได้ ฉันไม่จับแกส่งตำรวจก็ได้ แต่แกเนี่ยจะทำงานที่ร้านฉันอีกต่อไปไม่ได้
คุณแอนครับไม่เอานะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับให้ผมทำงานที่นี่เถอะนะครับ
เสียใจด้วยนะไอ้เบ แล้วฉันเนี่ยก็จะส่งจดหมายให้ผู้ประกอบการคนอื่นๆเรื่องที่แกทำ
ไม่นะครับคุณแอนอย่างนี้ผมก็หางานทำไม่ได้สิครับคุณแอนก็ร้องแล้วครับอย่าเลย
หรือว่าจะให้ฉันดำเนินคดีกับแกล่ะฮะ
ไม่เอาครับไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ไปซะ แล้วก็อย่าโผล่หน้ามาที่นี่อีกถ้าเกิดว่าแกเนี่ยมาหาเรื่องคนที่ร้านฉันอีกนะครั้งหน้าเนี่ยคุกสถานเดียวไปซะ บิว ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ฉันเกือบเสียคนดีๆแบบเธอไปแล้วอ่ะ แล้วเธอเนี่ยก็ต้องขอบใจเด็กคนนี้ด้วยที่เสี่ยงชีวิตช่วยเธอ
พี่ขอบคุณหนูมากเลยนะ
ไม่ต้องขอบคุณหนูหรอกค่ะ พี่ให้ข้าวหนูกินทุกวัน หนูก็ต้องตอบแทนพี่สิคะ หมามันยังรู้จักรู้คุณคนให้ข้าวเลยค่ะ หนูไม่ใช่หมา หนูก็ต้องหาวิธีตอบแทนพี่สิคะ
หนูนี่พูดจาดีแล้วก็ช่างพูดซะด้วย เอาแบบนี้ถ้าหนูไม่มีที่ไปเนี่ยอยากมาอยู่กับฉันไหมจ๊ะ
คุณแอนคะแต่เราจ้างเด็กทำงานไม่ได้นะคะ
ฉันว่านะ มันต้องมีวิธีหาทางช่วยเหลือเด็กดีๆแบบนี้สิ เอาแบบนี้ฉันขอเวลาศึกษาด้านกฎหมายอีกนิดนึง ระหว่างนี้หนูก็พักอยู่ที่นี่กับฉันก่อนเนาะ บิวเดี๋ยวเธอเนี่ยหาเสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนอาหาร3 มื้อให้เด็กด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณแอน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พวกคุณสองคนใจดีมากเลยค่ะ
มากอดกันดีกว่าเนาะ กอดพี่บิวด้วย